ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
เลขาธิการศอบต.แจงสายการบินนกแอร์พร้อมบินสู่เบตงในวันที่ 29 เมษายนนี้ด้วยเส้นทางการบินผ่านภูมิประเทศที่สวยที่สุดทางด้านนกแอร์จัดแพ็กเกจท่องเที่ยว at เบตงร้อยแรงแหล่งใต้สไตล์นกแอร์ 3 วัน 2 คืนภายหลังจากที่ท่าอากาศยานเบตงจังหวัดยะลาประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะเดินทางเป็นประธานในพิธีเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของสายการบินนกแอร์ต่อมาได้มีการประสานจากทางสายการบินในการยกเลิกเที่ยวบินไปดอนเมืองในวันที่ 16 และ 18 มีนาคมที่ผ่านมาจึงได้มีการประชุมหารือแนวทางการเปิดเส้นทางการบินแบบถาวรมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดสายการบินนกแอร์ได้ร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวบริษัท CCT Express จำกัดและแตงโมทัวร์ร่วมกันแถลงข่าวสายการบินนกแอร์ซึ่งจะเริ่มเปิดให้บริการอีกครั้งในเส้นทางกรุงเทพเบตงโดยมีกำหนดเริ่มเปิดทำการบินในวันที่ 29 เมษายนนี้ซึ่งจะให้บริการใน 3 เที่ยวบินต่อสัปดาห์คือวันอังคารวันศุกร์และวันอาทิตย์ผ่านเส้นทางขาไปเที่ยวบินที่ DD 622 ดอนเมืองเบตงออกเดินทางจากกรุงเทพเวลา 10 นาฬิกาถึงสนามบินเบตงเวลา 11:45 น.เที่ยวบินขากลับเส้นทางเบตงสู่ดอนเมืองเที่ยวบินที่ DD 623 ออกเดินทางจากสนามบินเบตงเวลา 12:15 น.ถึงสนามบินดอนเมืองเวลา 14 นาฬิกานอกจากนี้ยังได้จัดทำแพ็กเกจส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้ชื่อ at เบตงร้อยแรงแหล่งใต้สไตล์นกแอร์ระยะเวลา 3 วัน 2 คืนในราคาเริ่มต้น 9,900 บาทโดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 1318 หรือ www.nokair.com พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศอบต.กล่าวว่าขอขอบคุณทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคการท่องเที่ยวและสายการบินนกแอร์เป็นการรอคอยที่ยาวนานมากว่า 6 ปีของสนามบินแห่งนี้นับตั้งแต่ปี 2558 ที่ทางรัฐบาลได้เสนอให้ศอบต.ผลักดันอำเภอเบตงของจังหวัดยะลาเป็นหนึ่งในเมืองต้นแบบของโครงการสามเหลี่ยมเศรษฐกิจมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นสวรรค์บนดินของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเพราะมีภูมิประเทศที่สมบูรณ์อยู่กลางหุบเขาสภาพอากาศหนาวตลอดทั้งปีมีผืนป่าที่สมบูรณ์ระดับโลกนั่นคือป่าฮาลาบาลามีทะเลสาบบนภูเขาคือเขื่อนบางลาง อาหารโดดเด่นแหล่งท่องเที่ยวสมบูรณ์ รวมทั้งระหว่างวันที่ 6-8 พฤษภาคมนี้จะมีการจัดการแข่งขันวิ่งเทรลระดับโลก หรือ Amazing Jungle Trail โดยจะมีนักวิ่งระดับโลกเดินทางมาเป็นจำนวนมาก คาดว่าอำเภอเบตงจะเป็นสถานที่ในฝันที่สร้างความประทับใจให้กับหลายๆคนได้อย่างแน่นอน ทางด้านนายวุฒิภูมิ จุลางกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชนกล่าวว่า ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา ทางบริษัทนกแอร์ได้ทำบันทึกลงนามความร่วมมือกับภาคเอกชน ร่วมกับ 3 บริษัททัวร์ในเส้นทางกรุงเทพเบตง 29 เมษายนนี้นำร่อง 3 เดือนแรก พร้อมให้บริการเที่ยวบินแบบเช่าเหมาลำ และขายแพ็กเกจ 3 วัน 2 คืน เริ่มต้น 9,900 บาท เพื่อจัดแคมเปญการท่องเที่ยว at เบตงหรอยแรงแหล่งใต้สไตล์นกแอร์เชิญชวนนักท่องเที่ยวบินมาเที่ยวยังอำเภอเบตง เนื่องจากเป็นอำเภอที่มีความหลากหลายทางด้านของการท่องเที่ยว รวมถึงศิลปะวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ ควรค่าแก่การเดินทางไปเยือนเป็นอย่างมาก โดยคิดว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ถือเป็นอุตสาหกรรมระดับต้นๆ ที่สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพ และกระจายรายได้ไปทุกภาคส่วนได้ต่อไปเช่นเดียวกัน
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้